ที่สหรัฐมีการคาดการณ์แล้วนะคะว่าจำนวนคนเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เฉลี่ยแต่ละวันเกิน สองพัน คนค่ะ ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐคาดว่าภายในอีกหนึ่งเดือน สหรัฐจะมีคน
Seven hundred fifty-one thousand cases per day.
เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอีกมากกว่า หกหมื่นสองพัน คน หมายความว่าสหรัฐอาจจะมีผู้เสียชีวิตเฉลี่ยวันละประมาณ สองพันหกร้อย คน เพิ่มขึ้นจากในขณะนี้ซึ่งมีผู้เสียชีวิตเฉลี่ยวันละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า คน หรือเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสี่สิบ จากสัปดาห์ก่อนหน้า ขณะที่อัตราการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วร้อยละสามสิบสาม โดยขณะนี้มีผู้ที่รับการรักษาตัวในโรงพยาบาลประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน คน เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์นอกนครลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ของสหรัฐไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง และส่งกลุ่มควันหนาทึบลอยขึ้นสู่อากาศ ท่ามกลางความพยายามของเจ้าหน้าที่ในการควบคุมเพลิง โชคดีที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสกัด ไฟไม่ให้ลุกลามไปยังอาคารห้างร้านใกล้เคียงรวมถึงบ้านเรือนประชาชน เบื้องต้นไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ เกิดเหตุท่อส่งน้ำมันระเบิดในภาคตะวันออกของเวเนซุเอลา โดยเปลวไฟจากการระเบิดทำให้ท้องฟ้าในรัฐแอนโซอาติกัวทางภาคตะวันออกของเวเนซุเอลากลายเป็นสีแดงฉาน เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุที่ทำให้ท่อส่งน้ำมันระเบิด เกิดจากการเจาะท่อเพื่อลักลอบขโมยน้ำมัน ท่อส่งน้ำมันที่เกิดเหตุเป็นของรัฐวิสาหกิจที่ลำเลียงน้ำมันไปยังภาคตะวันออก เบื้องต้นมีรายงานผู้บาดเจ็บ สาม คน และยังไม่ทราบตัวผู้ก่อเหตุ บริษัทสตาร์ทอัพในฝรั่งเศสจำลองภาพเสมือนจริงของอาสนวิหารนอตรดามที่ถูกไฟไหม้เมื่อ สาม ปีก่อน เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้สัมผัสอาสนวิหาร พร้อมกับเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ผู้เข้าชมจะได้เห็นมุมมองของอาสนวิหารนอตรดามแบบรอบด้าน ทั้งในตัวอาคารและบรรยากาศโดยรอบ รวมถึงการจำลองเหตุการณ์ในอดีต เช่นการก่อสร้างในยุคเริ่มต้น การประกอบพิธีต่างๆในอาสนวิหาร ทั้งหมดนี้จะใช้เวลา สี่สิบห้า นาที ราคาค่าเข้าชมประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โครงการนี้จัดทำโดยบริษัทสตาร์ทอัพที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญ ห้าสิบ คน รวมถึงนักประวัติศาสตร์และสถาปนิก ร่วมกันออกแบบภาพเสมือนจริงของอาสนวิหารนอตรดาม ที่เกิดเพลิงไหม้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนี้อยู่ระหว่างการบูรณะ โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกรุงปารีสจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก